ก็สวัสดีครับทุกคนก็ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับช่องมังรุดวิถีเด็กบ้านๆนะครับผม ก็นี่ก็เป็นแต้มใหม่ที่ได้มาวันนี้นะครับผม วันนี้ก็จัดแต้มมาเบ็ดเสร็จสามตัวสามแต้ม นะครับผมสามตัวนะครับนี่ก็จะเป็นแต้มแรกนะครับผมแต้มแรกโลดุดันนะครับ นกร้องเบิ้ลลักเบิ้ลนะครับผมตัวนี้ ก็จัดไปสวยๆครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูแต้มสองแต้มสามนะครับทุกคน ส่วนนกต่อก็วันนี้ก็มีคนมาติดต่อไปสองตัวนะครับผมเจ้าสิงขอนกับเจ้าเสือกีนนะครับผม ทีเรียกว่าจะไม่ขายนะครับผมแต่ว่า ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเอาได้เอาไปนะครับผมก็หาใหม่นะครับผม ก่อนนี้ก็จะเป็นแต้มสองที่ได้มาวันนี้นะครับนี่ หล่อจัด หล่อจัดครับทุกคน ส่วนแต้มสามก็จะอยู่ในนี้นะครับผม แต้มสามนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็รอดูดันไปได้มาสามแต้มนะครับผมวันนี้ ก็พรุ่งนี้ก็ค่อยว่ากันใหม่นะครับทุกคน ก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามครับผม